ค่ำคืนที่สอง ก็ไม่ต้องอธิบายมากเหมือนเดิมตามเคยเพื่อน เออเนาะ สบายดีเนาะหัวโตเลยเพื่อน โอ้ ยิ่งหัวโตไม่ยิ่งทำให้ฉลาดใช่ไหมเนี่ยแต่ว่ามันฉลาดเกินไปหรือเปล่าวะ อันนี้แหละ ใช่แต่ เหมือนเดิมอะไรวะอ๋อมันนมใช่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  โอ้ย what เดี๋ยว what the ไอเด็กสีเหลืองแมวแล้วก็ ขวด สีเหรอ สองสีแดงกับเขียวโอเค แล้วกับ ราชา เอ๊ะมันเปลี่ยนไปตามวันเลยเหรอ โอ้ยชาเถอะ เฮ้ยชิต เฮ้ย อ้าวเฮ้ยวัดจ่าอ้าวขวดไม่มีมาชาจะ ล็อกด้วยโอเคได้อินนี่เดี๋ยว หาอะไรกันหาดิ ไม่มี อ๋อดีเดี๋ยวนี่ไงเจอแล้วโอ้ยหาตั้งนาน เก็บ ไอ้ปีศาจเลยอย่าทำแบบนี้อีกนะ โอเคแล้ว อย่า What the fit ไอ้โย่เพื่อน แกประตูอะไรเนี่ยเอ้ยทำไม นายมันคือกางเกงผ้าอ้อม นายคือพูดกางเกงผ้าอ้อมใช่ไหมเพื่อน <laughs> น่าสนใจไปไหน ไปไหนเนี่ยกลับมา อุ้ย แกเจอตัวแล้ว อ้าวเอ้ยกลับมา อยู่ไหนวะ เอ้ยอยู่นี่เองมานี่กลับมาไอ้กางเกงผ้าอ้อมเอ้ยกลับมาบอกไว้กลับมาเลย อยู่ไหนวะ เฮ้ยเจอตัวแล้วโหใส่แว่นด้วย <laughs> เฮ้ยกลับมาเฮ้ย ไอ้นี่มันยังไงวะ หุ้ยแย่แล้ว แย่แล้วเจ้าของบ้านเฮ้ยมันเปิดประตูห้องเฮ้ยเจ้าของบ้านอย่าทำแบบนี้นะอย่าทำบ้านของห้องรกเด็ดขาดโอเคอย่านะจับได้ เอ้า โอ้ อะไรวะ เก็บก่อน โอเคแล้วมันที่นี่แล้วมันนี่อะไรเนี่ย ดูสิว่าสวยด้วยนะแต่ ดูดิอุ้ยว่าแม่สวยนะโอเคแต่ไอเนี่ย นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย น่ากลัวมากเลย เด็ดล่างปกติไอเด็ดล่างเริ่มเป็นเหมือน เขากำลัง สร้างเขากำลัง วาดนึกถึงเด็กคนหนึ่งเหรอเด็กปีศาจนั่นเหรอ ไอเด็กสีเหลืองนั่นสินะ ไอเนี่ย อ๋อใช้ฉุกเฉินได้เท่านั้นโอเคมันฉุกเฉินอะไรก็ไม่รู้ก็ มันจะมีอะไรนั่นนะ เมืองขี้ตรงตามวันตรง ขอกองอะไรวะอัปเดตวันที่24แล้วก็ลงวันที่26ก็ไม่มีนะ ให้ดูสิ หาอ้อมหาอ้อมเว้ย โอเค ก็ไม่มีอะไรหรอก ไม่ต้องถามเยอะ เยี่ยมเลย ฉันรู้สึกอุ้ย เฮ้ย ไม่เป็นแบบนี้ทุกทีเลยวะแล้วทำแบบนี้สักทีเถอะขอร้องมันใส่ละรู้แล้วทำอะไร สงสัยนายต้องการมะเขือเทศสักอันหนึ่ง อ่ะ หัวโตดีนะเพื่อนอร่อยแน่นอนเดี๋ยวฉันเอาแซนด์วิช ไม่ใช่ดิชีส หรือจะทาอร่อยนะ ถ้าเถอะฉันไม่อยากจะ ไปดีกว่าเดี๋ยว ฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่มันคือตัวอะไร ฮะ ทีนี้อันซื้อนี่อะไรอีกล่ะนี่อะไรเดี๋ยว What the เอาอีกแล้วนี่มันอะไรเนี่ย ฉันรู้สึกสงสารนี่มันเนี่ย โอเค ดูดิเจ้าชายและเจ้ากระต่าย
When the rabbit came to visit, the prince said, "Time to play."
โอ้ยเดี๋ยวขออนุญาตโอ้ไม่ไม่ได้ยินขอโทษ
When the rabbit came to visit, the prince said, "Time to play." But his big
เจ้าชายบอกว่าได้เวลาเล่นแล้ว
When the rabbit came to visit, the prince said, "Time to play." But his big red eyes, they scared her, and she didn't want to stay.
โอเค อือฮะ
Quickly towards the exit, the tiny rabbit hopped.
อือฮึ
Prince ran right behind her and screamed, "She must be stopped."
What อะไรเนี่ย โหคนกำลังอ่านนิทานอยู่เลิกทำมันนี้สักทีดิ ต่อย คนจะนั่งเอ้ย แอบฟังเอ้าเปิดหนังสืออ่านนิทานเนี่ยจะ โอเคไม่ต้องการอะไร อะ โอเค ไม่ต้องการอะไรอีก ผมว่าอันนี้ไม่ใช่ละ แมวใช่ไหมอุ้ยอุ้ยตกใจ อ้าวไป แมว What the อาวีละฉันว่า ไม่เอากระต่ายเอ้ยไม่เอาแมวเหรอก็ได้ นั้นเอากระต่ายใช่ไหมโอเคไป โอเค ไม่เอาลืมหนังสือ โอเค อย่าทำอีกเลยนะ
Through dark corridors he chased her. Hop, hop, hop. A relentless futile flight.
กระโดดกระโดดอ่ะฮะ
Hop, hop,
แล้วก็โดดอ่า
hop. Round and round inside the palace, in and out of space and sight.
ฮะ
Hop, hop,
ขนลุกแฮะ
hop. The
โอ้ my god เออปีศาจชัด ปีศาจ ปีศาจ
prince, he couldn't catch her. His heart was filled with wrath. The rabbit slipped right out the door and vanished down the path. The prince cried out, "I need new friends.
อ่าฮะ
More, now, another."
ฮะ เดี๋ยวนะ ไม่ว่าไง What เจ้าชายบอกว่าฉันต้องการเล่นเพื่อนใหม่เพื่อนใหม่เพื่อนใหม่ What the อย่าบอกว่าไอ้เด็ก
The prince cried out, "I need new friends. More, now, another."
โอเค
"I'll bring you some, don't worry now,"
ไอ้กระต่ายจะบอกว่า
replied his loving,
ไม่ต้องห่วงฉันทำตามสัญญาที่จะไปหาเพื่อนเล่นใหม่
caring mother.
เพื่อนเล่น เพื่อนเล่น ใหม่ จะบอกนะ เออ ไม่ ฉันแค่เบแหละ โอเคดูเหมือนว่าแมวก็ไปแล้วกระต่ายก็ นอนแล้วใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวนะกระต่ายหายไปไหน อ้าว ตุ๊กตาหายไปไหน เมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้เลยเมื่อกี้นอนอยู่กับเด็กคนนี้เนี่ยช่างเถอะ ไม่ต้องหรอกอ่ะ อุ้ย ใครวะใครเสียงกันนี่คอม ใครกดกริ่งวะ เดี๋ยวนะ ก่อนที่พี่ผมมันจะคุณกดกิ่ง ไอ้กระต่ายนี่มาจากไหน เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันมาจากไหนวะเฮ้ยเดี๋ยวนะมันเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยมันไม่ขาดเนี่ย เดี๋ยวขอปิดเสียงก่อน อ๋อมันมาจากเจ้า เด็กปีศาจนั่น นี่แหละเขาเรียกว่า ปีศาจเดี๋ยวนะ ฉันรู้สึกว่ามันรู้สึกขนลุกขึ้นมา ทันทีละ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่ลงมันกำลัง หายไปแล้ว โอเค แต่ว่า คำถามแรกคือ ไอ้นี่ ใครกดกริ่งและใครเอาของมา เดี๋ยวนะเป็นคนวัสดุมาส่งเหรอ แล้วมันอยู่เนี่ย แล้ว เราอยู่ชั้น24นี่หว่า นี่ มันมาได้ไงวะ รู้ประตูมันทางไหนวะห้อง6ก็ไม่มี7 8ไม่มี เดี๋ยวนะมันขึ้นมาตรงไหนวะ เฮ้ย หรือว่า ในปีขึ้นมาสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนถ้าแต่จะมันไม่อยากรู้นะ โอเคเอาของ โอเคฉันรู้ว่าเริ่มขนลุกละพี่เริ่มขนลุกละ ไอ้กระต่ายก็หนีไปเลย มันออกจาก ปราสาทอะนั่นคือที่อ่านนิทานในกระต่ายแกคือมันอยู่ในพระราชวังของมัน แสดงว่าไอ้กระต่ายมันหนีออกจากพระราชวังมา